เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดครบสามรอบ เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอกราบอวยพรให้ท่านเจ้าคุณมีความสุข สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน ปรารถนาในสิ่งใดขอการสิ่งนั้น จงประสบผลสำเร็จตามประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ โรคภัยอุปัทวเหตุอันใดที่ไม่เป็นสิ่งมงคล ให้พ่ายแพ้ซึ่งบารมีอันแข็งกล้า และขอให้เป็นที่รักของประชาชนเช่นนี้ตลอดไป ทั้งขอคุณพระศรีรัตนตรัย อานุภาพแห่งบุญบารมีที่ได้สร้างสมมา รวมทั้งพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดพระราชทานพร และอภิบาลรักษาเจ้าคุณพระสินีนาฏ พิลาสกัลยาณีสืบไป